อากาศก็ร้อน สี่สิบ องศา ทองก็ สี่หมื่น บาท น้ำมันลิตรก็ต้อง สี่สิบ บาท วันนี้นะคะ เปิ้ลเอาใจสายประหยัดแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น Nissan X-Trail คันนี้เลย คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ อี ตัวท็อปขับ สอง นะคะ เป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันมากๆเลย คันนี้เนี่ยนะคะ เอ่อ ตกกิโลละ ยี่สิบ กว่าๆเลยนะคะ การประหยัดน้ำมัน ออกห้างป้ายแดงตอนนั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้นะคะ ทางเราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะพี่ แต่คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด แบต warranty สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทาง warranty นะคะ หมด เอ่อ เดือน หก ปี สองพันยี่สิบแปด ใช้ได้ยาวๆหายห่วงเลยค่ะ ค่ะ พามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เอาใจสายประหยัดน้ำมัน คันนี้เป็น Nissan X-Trail นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว E ปี สองพันสิบแปด คันนี้เนี่ยเป็นไฮบริดค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ อัตราการกินน้ำมันนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ กว่ากิโลลิตรเลยนะคะ โอ้โห ดูไฟด้านหน้า สวยมากค่ะ สว่างใสกิ๊กเลย มี daylight มาให้แล้ว นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาชมรอบๆคันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ เบาะข้างคนขับสวยปิ๊งเลยทุกคน เป็นไฟฟ้าด้วยนะ ดูดิ ไม่มีเหลือง ไม่มีแตก ไม่มีขาด นี่เบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ ภายในสดมากคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูเบาะแถวสองด้านหลัง นี่ โอ้โห แถวสองแทบไม่มีคนนั่งเลยค่ะทุกคน สวยตึงเปี้ยมากเลย ดูดิ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าสามารถเปิดนี่จากรีโมทก็ได้ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บของได้เยอะเลย เบาะแถวสองก็สามารถพับลงไปได้อีกนะคะ สีสวยเต็มค่ะคันนี้ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลย อ่า เดี๋ยวมาชมด้านคนขับ นี่ เบาะคนขับก็สวยมากๆเลยค่ะ ความสดความสวยของตัวรถนี่ต้องดูจากเบาะแบบนี้นะคะ ต้องตึงต้องสวยแบบนี้ ดูพวงมาลัยก็สวยกริบ นะคะ ไม่มี ถลอกไม่มีอะไรเลย อันนี้ คันนี้วิ่งไปแค่ห้าหมื่นกิโลนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ มีมาให้แล้ว ระบบฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของเจ้า Nissan X-Trail ก็มีมาให้ครบนะทุกคน ระบบเป็น Push Start นี่ฝาท้ายด้านหลังก็สามารถเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ ออปชั่นครบๆแบบนี้ ราคาเราตั้งขายไว้อยู่เพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านใดต้องการหารถ body size ใหญ่แล้วก็ประหยัดนะคะ เปิ้ลแนะนำเป็นเจ้า Nissan X-Trail คันนี้เลย